สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะ แล้วเราก็กำลังจะไป เขาช่องลม เรากำลังจะไปลงเรือนะ ก็ไปลงเรือกันเลย
เอาละค่ะ เราขอย้อนวิธีการเดินทางเพื่อที่จะไปเขาช่องลมนะคะ ก็คือจากกรุงเทพมานครนายกเนี่ย เราก็จะมาด้วยมอเตอร์ไซค์ระยะทางทั้งหมดเนี่ยประมาณ 100 กิโลนิดๆนะคะ ก็คือประมาณ 2 ชั่วโมงหน่อยๆเท่านั้นเอง โดยที่เราอ่ะนั่งซ้อนมากับเพื่อน แต่ด้วยความที่เราอ่ะไม่ชินกับการนั่งมอเตอร์ไซค์ในระยะทางนานๆแบบนี้เนาะ มันก็แอบเมื่อยตูดเหมือนกันเนาะ เมื่อมาถึงแล้วนะคะ เราสามารถไปรับบัตรคิวเพื่อขึ้นเรือไปเขาช่องลมเนี่ยได้ที่จุดนี้เลยนะคะ โดยที่ยังไม่ต้องจ่ายตังค์นะ
ค่ะขอบคุณค่ะ นี่แล้วตอนนี้ก็ได้บัตรมาแล้วสำหรับ2คน
แล้วเมื่อคนครบแล้วนะคะเขาจะเรียกเราให้เดินไปที่เขื่อนเพื่อที่จะเดินลงไปข้างล่างเพื่อขึ้นเรือ แต่ก่อนหน้านั้นคือเราไปห้องน้ำมาเราก็เลยต้องรีบวิ่งตามทุกคนมาลงเรือนะคะ
สงสัยวิ่งลงแน่เลย วิ่งลงแล้วเดินขึ้น
ตอนนี้เรากำลังไปขึ้นเรือเบอร์34นะคะ ว้าว
ยังค้างอยู่
ดูข้างหลัง ที่เราจะต้องขึ้นไป ขึ้นเรือ โอ้ย ว้าว โอ้ยได้อย่างนี้เลย
ทุกครั้งที่ขึ้นเรืออย่าลืมใส่เสื้อชูชีพเพื่อความปลอดภัยกันด้วยนะคะ
อุ๊ยอุ๊ยลืมถ่ายเพื่อนอ่ะ อุ๊ย อ๋อ โอ้ตายแล้ว เฮ้ย ตรงนี้สวย
เรือระเบิดหนึ่ง
จ้า
นะไม่ลงแล้วไม่ลง ขอ ไม่ตาย ขอดู reference ก่อน กลับมาเดินลง แล้วก็เดินขึ้นไปก็พยายามแม่นยำแล้วก็เดินก้าวขึ้นมาได้ สายเซียนก็ต้องมาดู แล้วทีนี้ก็ ถ้าผีจริงต้องมีเสื้อดิ
เรากำลังรอคนขึ้นในเรือให้ครบนะคะ แล้วก็จะไปจุดต่อไปกันค่ะ
ดีมีเสื้อ
โอ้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 ตอนนี้ก็เรามาถึงจุดที่2แล้วนะคะ นี่ก็คือสภาพการเดิน ที่น่ารัก
จุดที่2เนี่ยจะเดินลำบากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างลื่น แล้วก็น้ำเริ่มขึ้นแล้วด้วย
จริงๆนี่เราไปได้เลยปะ แกคิดว่าเราลงไปได้ปะ
ยากกว่าได้แต่ยากหน่อย
ใช่ไหมมันก็จะยากหน่อย
เพราะมันมีลื่น
อ่าใช่
ขอบนี้ลื่นตรงนี้ได้
อ่า
ก็ค่อยๆเกาะหินเอา
เนี่ยตรงนี้ทำไงในกล้องน่าจะไม่เห็นไหม
อืม
หรือไม่เราก็ต้องวิ่ง จริงๆไม่งั้นมันจะไปนู่นเลยนะ ถ้าเราวิ่ง
ได้ไหม
เราต้องใช้ skill
ได้ไหม
นี่อันนี้ได้อันนี้ได้
มีร่องอยู่
เออ ได้แล้วกูได้แล้วกูได้แล้ว <laughs> มานั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
นี่มัน challenge อะไรเนี่ย <laughs>
นี่เหยียบร่องนี้เหยียบร่องนี้นี่ นี่เหยียบร่องนี้
แต่ต้องเร็วนะครับ
อันนี้เราจะลงอย่างรวดเร็วหรือเราจะลงอย่างช้าๆ
ช้าๆเถอะอย่าเลย
โอเค
อยู่ที่นี่อย่าใช้คำว่ารวดเร็วไม่เอา
มุมสวยๆกับบรรยากาศดีๆอย่างนี้นะคะ ก็ขอบันทึกโมเมนต์พร้อมกับใส่เพลงเพราะๆให้ทุกคนได้ดูและฟังเพื่อเสพบรรยากาศณเขาช่องลมแห่งนี้นะคะ
ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ ทางนี้มันชัน
เอาเหรอ
ก็ทางนี้
นี่ไงขึ้นตรงนี้
ตัวนี้ได้ มันไปได้อีก
หลังจากที่เราเดินเที่ยวน้ำตกถ่ายรูปกันไปแล้ว ตอนนี้เราก็กำลัง โอ๊ย มันพันขา ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่เรือ <laughs> เพราะว่าไม่ไปต่อแล้วถึงขีดจำกัดเราแล้ว เดี๋ยวไว้วันหลังค่อย หาเช่าเหมาลำมาเที่ยวดีกว่า เราจะได้เดินได้ไกลกว่านี้ แล้วก็ลึกกว่านี้ แล้วก็มีเวลามากกว่านี้ด้วย
อย่างน้อยมันก็คือ first touch ของ ต้นน้ำอีกเส้นหนึ่งที่สถานี
ใช่ คือตรงเนี้ยเป็นบริเวณต้นน้ำ ซึ่งเขาบอกว่าร้อน แล้วก็ร้อนจริงๆ แบบว่าเหงื่อไหลเลย ชื่อว่าเขาช่องลมก็จริง แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะไม่มีลมผ่านเลย ฉะนั้นถ้าทุกคนจะมาก็คือไม่อยากให้เกิน 7:30 แต่ตอนที่เรามาถึง9 โมงกว่าๆแล้วเนาะ
มาถึง9:50
เออใช่ ก็พี่เจ้าหน้าที่เขาก็มาทำ รอยไว้ให้เราเดิน มันก็ทำให้เราเดินง่ายขึ้น ง่ายปะวะ มันดูไม่ค่อยจะง่ายเลย ง่ายจริงเหรอเนี่ย
ตรงนี้ก็เดินได้
ใช่ แต่เราว่าตอนขาไปอะขาขึ้นอะเดินข้างบนอะโอเคกว่า แล้วตอนขาลงขากลับอะเดินข้างล่างโอเคกว่า นี่ร่องรอยกางเกงเปื้อนแล้ว ไม่ต้องกลัวอดเพราะว่าข้างหน้าเรามีเซเว่นขายอยู่ ยอดเยี่ยมมาก นี่เรือ34มารับเราแล้ว มาขึ้นไว มันทำให้เรือที่จอดอ่ะ
เติมความลื่น
มันจอดแบบลึกกว่านี้ไม่ได้ ก็เลยต้อง ลงน้ำไปเลยจ้า ลุยตั้งแต่ขามา โอ้ นี่คือสะพาน เอ้ย นี่คือบันไดที่เราจะต้องปีนขึ้น
เดิน เดินเถอะ
เขาเรียกว่าปีนแล้ว บันไดแบบเนี้ย
ขากลับนะคะ เรือก็จะจอดช่วงประมาณบริเวณนี้แหละ เพื่อให้เราเนี่ยได้จ่ายตังค์
หัว
โอ๊ย
มันเป็นอ้างอิงไว้
อ๋อ
มันเป็น
อ๋อ เป็นเล็บในคราวหน้า
ขนาด
โอ๊ยเหนื่อย
ใช่ จะบอกว่าไอ้ ไก่บอกรอบที่แล้วที่ว่าไอ้ที่ไปน้ำตกก็ได้บอกเวลาไว้ไง
อ่าฮะ ดูข้างหลัง โอ้ ถึงแล้ว ถึงแล้ว
อะไรมีคนไม่ไหว
ดู เราขึ้นมาได้แล้วครึ่งหนึ่ง แล้วก็เหลืออีก ครึ่งหนึ่ง อีกนิดเดียว ฉันคือผู้พิชิตบันได200ขั้น
เอ๊ะ
พอละ ฉันคือผู้พิชิตบันได200ขั้น แล้วก็
นี่มีตัวช่วย
นี่คือวิวที่เห็นนะคะ เขื่อนขุนด่านปราการชล
มาช้านะเนี่ย
สร้างขึ้นตามแนวพระราชดำริของรัชกาลที่9ตึ๊ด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 อ่านเอง เพราะว่าตอนมาเนี่ยไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนอ่านก่อน วิ่งปวดฉี่แล้วก็วิ่งลงเรือ แล้วก็พอเดินมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะเห็นทางลง เรือตรงนี้ ซึ่งก็คือเป็นทางลงเรือที่เราจะไปเขาช่องลม
ขึ้นมาฟังลองตัดขึ้น มีข้อมูลแปะไว้ด้วย ขั้นหรือว่าจุดสอง
นั่ง
หรือจุดหนึ่ง
ตั้งแต่ นี่แหละบันไดนี่แหละ
200 ขั้น แต่ถ้าแถวนั้นมันไม่มีที่ให้แวะไงก็ต้องลุย อืม จัดอยู่ทาง
ดีเนาะไปกับเพื่อนอะรู้สึกดีจัง
อืม เราจะติดอยู่อย่างนี้อีกประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1 ชั่วโมง
จริงเหรอมาเยอะจังวะ
100 กว่าดูดิ อันเนี้ย
มาล้อมหน้าล้อมหลังเลย
เออ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยครึ่งชั่วโมง ถ้าอย่างเงี้ยมันไหลไปเรื่อยๆสร้างเป็นก้อนใหญ่เลย